สวัสดีครับ SNKR TODAY รองเท้าวันนี้จะขอพาทุกท่านมาชมกับรองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนรุ่นใหม่นะครับ และนี่ก็คือ สามหกหนึ่ง Flame ห้า ครับผม โดยเป็นรองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนซีรีส์ Flame รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีการปรับปรุงเพื่อให้มีการตอบสนองแล้วก็แรงส่งคืนที่ดีขึ้นกว่า Flame สี่ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ พื้นชั้นกลางยังคงเป็นชื่อ ซี คิว ที Flame นะ แต่ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัสดุใหม่นะครับ เป็น อี สี่สิบ ไนลอนนะครับที่เพิ่มแรงส่งคืนกลับมาให้มากกว่าไนลอน elastomer ของ ซี คิว ที Flame ใน Flame สี่ นะครับผมก็ยังคงมาในรูปแบบพื้นโค้งนะครับ มีแผ่นคาร์บอนที่ชื่อว่า Quick Bone Dynamic นะครับผมมาในรูปแบบเต็มความยาวเท้านะครับ แล้วก็มีการเสริมขึ้นมาด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นคง แล้วก็เพิ่มแรงส่งคืนกลับมาในระหว่างวิ่งนะครับ ในส่วนของ upper เนี่ยมาพร้อมกับผ้าตะข่ายนะครับ มีความโปร่งมีความบางลิ้นรองเท้าบางนะครับ เชือกรองเท้าแบบปุ่มนะครับ ไม่หลุดง่ายไม่คลายตัวง่ายนะครับส้นเท้านะครับมีฟองน้ำสำหรับคอย support ตรงช่วงเอ็นร้อยหวายตรงล็อกส้นเท้าอยู่นะครับเพื่อความเบาบางระบายอากาศได้ดีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมในไซส์ สิบ ยู เอส นะ ก็ถือว่าไม่เบาแต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับ ใครที่กำลังรอรองเท้าซีรีส์ Flame รุ่นใหม่อยู่นะครับ เตรียมตัวกันได้เลยกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับผม